ว้าวซารางเมื่อกี้ภาษาเกาหลี ว้ายนั่นนี่คือเป็นเพลงของ Coldplay ที่มีแรปภาษาเกาหลีอยู่ในเพลงเหรออ้าว
เม้นก่อน
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บยินดีต้อนรับทุกคนนะครับผมเข้าสู่รายการเม้นก่อนเข้านอนวู้
เม้นก่อนเข้านอน
วันนี้เรากลับมาอีกครั้งนะครับผมกับพาเข้าด้อมแต่ว่าครั้งนี้จริงๆแล้วจะบอกว่าเป็นพาเข้าด้อมของ BTS อย่างเดียวก็ไม่ได้เพราะว่าจริงๆแล้วเพลงนี้ที่เรากำลังจะดูกันเนี่ยเป็นเพลงที่อยู่ในอัลบั้มของ Coldplay
อ่า
อ่า
ถ้าในเกาะอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นวงที่แบบโอ้โหแบบโด่งดังมากแล้วก็มีชื่อเสียงมาก
อืม
feeling แบบ Body Slam เกาะอังกฤษอะไร
เออใช่ใช่
feeling วันนี้จะเป็น
ใช่
feel แบบคือตัวท็อปเลยเอางี้ดีกว่าตัวท็อปของวงการเพลง
อืมใช่ คือ feeling มันจะออก country country หน่อยหนึ่งอะ feel ที่เธอบอกว่า Body Slam เนี่ยคือเออใช่
Coldplay เนี่ยเป็นวงดนตรีที่ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 2541 ใช่คือนานมากวงนี้นานมากแล้วก็ครั้งนี้เป็นปรากฏการณ์เขาบอกว่าเป็นปรากฏการณ์ระดับจักรวาลเราไปดูกันเลยนะครับกับ Coldplay Collaborate with BTS นะครับกับเพลง My Universe
มันตื่นเต้นเนาะแบบว่า มีดวงดาว Once upon a time, many years from now, music is for ไม่อ่านละเยอะ
การละครั้งหนึ่งการละครั้งหนึ่งเพลงอ่ะหรือการจัดคอนเสิร์ตอ่ะ
อืม
ถูกกลายเป็นสิ่งต้องห้ามมันก็เหมือนกับทุกวันเนี้ยที่โควิดแบบแสดงไม่ได้แต่เขาบอกว่ามี3เขาเรียกว่า3โลกคิดต่างกันคิดว่ามันยังสามารถมีได้เขาก็เลยจัดเขาเรียกว่าโฮโลแบนขึ้นมาคือ
อืม อืม
อ่า
เป็นการแสดงคอนเสิร์ตจาก3โลกแล้วมารวมกัน
โอ้
อืม
ประมาณนี้
ว้าวว้าวว้าว
Three different panel
โลดอ่ะ
เหมือนดูหนังเลย
จริงอุ้ยแล้วแบบภาพเสมือนจริงแบบสม
colorful
อ๋อ
ว้าว
หุย เฮ้ยเหมือนดูหนังจริง
เนี่ยกลิ่นไอของโคเพ
ว้าย ว้าย เกินเรื่อง
Absolute
ให้ดนตรีเล่นได้โอ้โห
โอ้ยกรีด บีดอยู่นะ
อืม
นี่เป็นคนดูไหม
ว้า
ว้าว จองกุ๊ก
โอ้ my god
หล่อ
เหมือนดู Star Wars เลยอะ
มันเหมือนอยู่ด้วยกันจริง เลิศ ภาพโฮโลแกรม คุณหนุ่ม
กูจะร้องไห้
โอ้ยเป็นหน้าผาเลยอะ
ว้าวอันนี้ก็ฝั่งนี้ปะ
โอ้โอ้ พี่จิน พี่จิน
โอ้
โอ้โห
เหมือนอีกฟากหนึ่งของมหาสมุทรอะ
เออ ไอมีความแบบเอเรียนอยู่นะ
ว้าว
อ๋อ
เออ
ฉากเขาก็เซตมาเหมือนว่าแบบไม่สามารถจัดคอนเสิร์ตได้แบบ
อืม
มีความพังอะไรเงี้ย
เออจริง
อุ้ยรู้สึก
ก็ยังมี permission
ว้า
feel good
วหุ่นยนต์มาตีกลองอ้าย หุยเลิศอ่ะอันนี้ด
ยานอวกาศ
ี
อันนี้เหมือนไม่ใช่แค่โลกนี้อ่ะแบบ
เออ
จักรวาลจริงๆอ่ะ
อุ้ย
โอ้ยเจ้ามาจากดาวไหนเนี่ย
อ่ามีเต้นกับคู่สาว
อ๋อยภาษาเกาหลีปะ ซารางเมื่อกี้ภาษาเกาหลี วายแล้วนี่คือเป็นเพลงของ Coldplay ที่มีแรปภาษาเกาหลีอยู่ในเพลงเหรอ
อ้ายเลิศ
อ้าว
อื้อหือจองกุก อุ้ยอุ้ย
โหยไป
อุ้ย
พี่เดคือแบบไปไกลมากอ่ะ
โอ้โอ้ โหเหมือนผ่านมิติควอนตัม
อืม
ว้า
ดีนะ
อ๋อ
โอ้
อันนี้น่าจะเป็นอีกวงหนึ่งด้วยไหมมันมีสามวงถูกไหม อ่า เอ้า เฮ้ย อ๋อระบบถ่ายทอดเหรอ เฮ้ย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 
อะไรอ่ะ
อืม โอ้ โอ้
เบรกแดนเบา
อื้อหือมัน
MV ดีมากอ่ะ MV ดีไปไหมอะ MV มันดูดีเกินไปอ่ะ
เหมือนดึงดูดไปหากัน
เออมิสคลิก
อุ้ย
อ๋อ
We are all in the universe
We are all in the universe เราก็คืออยู่เหมือนอยู่ใน universe เดียวกันตัวมันเป็นเพลงที่เหมือนแบบเติมพลังอะไรสักอย่างหนึ่งอะมันไปให้
อ่า
feeling กันอะและดีมากเป็นการ collab ที่ดีและ MV ภาพสวยงาม
อืม
แต่การตาลงทุนรู้เลยว่าลงตั้งใจลงทุนกับ MV นี้มากแล้วคือตั้งใจทำเพลงนี้ออกมา
จริง
เออดีมาก
เหมือน feel ดูหนัง Guardian of the Galaxy อวตารอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่ใช่ใช่คิดอย่างนั้นเลย
ภาพคือสวยเลยอะอนาคตอะเราอาจจะเห็นแบบ
จริง
อืม
ศิลปินที่เรารักไป collab กับวงที่แบบดังๆแล้วก็ถึงจะอยู่ห่างกันเขาก็ยังสามารถร่วมงานกันได้ผ่านแบบ
อืม
อืม
MV นี้มีคือแบบอ๋อ
อืม
เอาจริงๆพอดู MV เนี้ยมันรู้สึกเหมือนแบบมันมากกว่าคำว่า Universe อะอย่าง Universe ใน
อืม
MV นี้มันต้องการที่จะสื่อว่าเฮ้ยทุกดาวที่อยู่ในจักรวาลเนี้ยคือมันสามารถลิงก์กันได้
อืม
แต่แบบนี่ที่ดีใจมากๆเลยก็คือแบบ Coldplay ก็เหมือนแบบศิลปินในตำนานอะที่แบบดังมามากๆในอดีตจนถึงปัจจุบันก็ยังค้างฟ้าอย่างเงี้ย
ใช่
แล้วมาแบบ collab กับ BTS ซึ่งดังอยู่ในขนาดเนี้ยไม่ว่ายุคไหนก็คือแบบ
อ่า
เหมือนแบบทุกดาวมันลิงก์ถึงกันอะรู้สึกภูมิใจมากเลยนะ
จริงเนื้อเพลงของเพลง
ใช่
My Universe อะทุกคนมันก็เหมือนกับ feel มันว่าแบบว่าเออฉันรู้นะว่าแบบว่าฉันไม่สามารถที่จะ มันเหมือนเธอเป็นความฝันอะเหมือนแบบเป็นจักรวาลของฉันแบบมันไม่สามารถที่เกิดขึ้นได้แต่ว่าก็จะมีท่อนแบบที่เขาร้องภาษาเกาหลีเขาบอกว่าแบบว่าเออเนี่ยฉันโบยบินไปหาเธอทุกค่ำคืนลืมไปเลยว่ามันเป็นเพียงแค่ความฝันอะไรเงี้ยเออมันเป็นสิ่งที่แบบมันอาจจะเกิดขึ้นจริงไม่ได้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเออ
ก็เหมือนกับแบบปกติศิลปินเขาก็ต้องไปทัวร์คอนเสิร์ตให้แฟนคลับและที่นี้ประเทศปิดไม่สามารถจัดคอนเสิร์ตได้
อืม ใช อืม
เขาก็คิดว่าเขาก็กำลังไปเล่นคอนเสิร์ตอยู่
รู้สึกว่าโปรเจกต์เนี้ยมันคือการก้าวข้ามผ่านของสปีชีส์อะของเชื้อชาติ feeling แบบเมื่อก่อนอะมันจะมีการแบบว่าอ่ะแบ่งว่าแบบอ่ะสมมติคนฟังเพลง K-pop จะเป็นแบบนี้
อืม
คนฟังยุโรปจะเป็นแบบนี้ คนฟังอเมริกาจะเป็นแบบนี้
อืม
มันคือการเอาแบบเขาเรียกว่าอะไรแบบ merge วัฒนธรรมกันอะมันคือการรวมวัฒนธรรมกันแล้วทำให้แฟนคลับของ K-pop ก็ลองได้ไปฟังถ้าเกิดแฟนคลับ K-pop จะมีโอกาสได้ฟัง Coldplay ไหมเราว่าค่อนข้างยากและแฟนคลับของ Coldplay จะมาฟัง K-pop ไหมเราไม่รู้ว่ากลุ่มนั้นเป็นยังไงแต่อาจจะค่อนข้างยากเหมือนกัน
อือฮึ
ซึ่งอันเนี้ยเรารู้สึกว่ามันเป็นการทำให้คนฟังได้เปิดโลกมันเหมือนกับเมื่อกี้แหละก็คือแบบ
ใช่
My Universe อะ
เหมือนแบบเคยมี feeling มาตอนที่เราเห็น T21 กับใบเตยมา collab กันอะ
เออใช่ไหม feeling ร้อง
ซึ่งแบบ T21 ก็คือแบบ pop idol ใช่ป่ะในไทยแต่ใบเตยก็คือแบบ
เออ ลูกทุ่งอืม
top ของลูกทุ่ง พอมาเมือกันปุ๊บก็คือแฟนเพลงสองกลุ่มเนี้ยลิงก์ถึงกันเออ
รวมพลังกันเออ
จริง
ใช่
จริงๆคำว่าดนตรีอ่ะมันไม่มีพรมแดนเหมือนที่เขาบอกอะแหละมันเป็นแบบนี้มานานแล้วไม่ว่าเราจะอยู่ในยุคโควิดหรือไม่ได้โควิดอ่ะเราก็สามารถฟังเพลงหรือมีความสุขกับดนตรีได้ทุกที่อยู่แล้วเออซึ่งเรารู้สึกว่า
ค่ะ
หนึ่งสิ่งที่น่าสนใจในการ collab ครั้งนี้คือมีการสร้างวง Supernova 7 ซึ่งเป็นวงเอเลี่ยนมาประกอบใน MV ด้วยทำให้คอนเซปต์มันชัดเจนมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นหน้าตาไหนเผ่าพันธุ์ไหนเชื้อชาติไหนแต่เราก็คือจักรวาลเดียวกัน ทุกคนสามารถเข้าถึงเพลงนี้ได้ ไม่ว่าเป็นใครก็ตาม
อันนี้เป็นคอนเซ็ปต์ที่ดีแล้วตัวอย่าง BTS อ่ะเขาก็เป็นไอคอนในยุคนี้ด้วยอะไรเงี้ยแล้วเมื่อกี้แบบแอบตื้ออันนี้คือแบบว่าฉันอ่ะไม่ได้เป็นแบบต้องบอกตามตรงคือไม่ได้เป็นบางทันแบบ100%นะแต่ก็คือเราจะมาทำพาเขาดอมอ่ะก็คือจะต้องศึกษาใช่ไหมว่าแบบวงแต่ละวงเป็นยังไงอะไรเงี้ยแล้วพอแบบพอมาเห็น BTS ไปถึงขั้นเนี้ยรู้สึกว่าโหนี่คือแบบ นี่คือมันไกลแบบ
ไปไกล ใช่
ไกลไปแบบ
<laughs>
คือฉันต้องคิดว่าบิ๊กคิดอ่ะก็ไม่ได้คิดเชื่ออันเนี้ยแบบกล้าพูดนะว่า
เป็นอาร์มี่ก็ภูมิใจ
วันแรกที่ BTS ขึ้นมาบิ๊กคิดไม่ได้คิดไปถึงขั้นนี้หรอก
อืม
แต่วันเนี้ยมันแบบมันไปไกลจริงๆแล้วอ่ะโอ้
ประสบความสำเร็จทั่วโลกอ่ะและนี้ไปนอกจักรวาลแล้ว
จริง จริง
ไม่รู้ว่าจะไป
<laughs> ก็คือ
สุดที่ไหนทางช้างเผือกก็ไม่รู้แล้วตอนนี้
ตีตลาดโลกแตกแล้วอ่ะคือมันแบบต้องไปตีตลาด
ไปตีตลาด มนุษย์ต่างดาว
ต่างด้าวต่อ
อวกาศอื่นนี้
ก็เลยรู้สึกแบบภูมิใจแล้วก็ดีใจด้วยอ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูอีกคลิปหนึ่ง
เป็น
ซึ่งก็เป็นแบบคลิปตอกย้ำอย่างที่เราบอกไปแล้วว่า
ครับ
ตอนนี้แบบล่าสุด BTS ถูก
อย่าลืมกดติดตาม Mentkorn ด้วยนะคะ